ก็มาพบกับการทดสอบอนุกรมบวกในรูปแบบที่2กับ3เลยนะคะจากที่เมื่อกี้นะคะในหัวข้อที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงการทดสอบอนุกรมบวกโดยใช้การเปรียบเทียบนะคะหลักการก็ที่ครูกล่าวก็คือมองเป็นรูปของเซตนะ,ะสรุปอีกรอบนะ,ะถ้าเกิดตัวที่เราคิดว่าเราจะหาค่าว่าตัวซีรีส์ของเรามันลูกเข้าหรือลูกออกนะคะถ้าเราไปเลือกนะคะตัว ซีรีส์ที่ใหญ่กว่าแล้วรู้ว่าเขาเป็นอนุกรมลูกเข้าตัวเราเองที่อยากจะรู้ก็ต้องเป็นอนุกรมลูกเข้าด้วยนะคะกับกันนะคะตัวที่เราอยากทราบคือตัวเราเองเนี่ยเป็นอนุกรมที่มีขนาดมีลำดับที่ใหญ่กว่าอนุกรมอีกตัวหนึ่งที่เราทราบว่าเขาเป็นอนุกรมลูกออกตัวเราที่ใหญ่กว่าเขาก็ต้องลูกออกตามไปด้วยก็แค่นี้นะคะตามคอนเซ็ปต์ทีนี้ก็จะเหลือการทดสอบแบบอัตราส่วนและก็การทดสอบโดยใช้รากที่เอ็นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูทีละ วิธีนะคะแต่ว่าทั้ง2อันนะคะให้ข้อสรุปเดียวกันนะต่างกันแค่การตั้งค่า l นะคะกำหนดให้อนุกรมนะคะ summation an ของเราเป็นอนุกรมบวกซึ่งมีค่า l นะ,ะกำหนดค่า l มาได้จากอะไรการที่เราใส่ลิมิต n ที่อนันต์นะ,ะให้กับเทอมหรือตำแหน่งที่ a ตำแหน่ง n บวก1หาร a ที่ตำแหน่ง n นะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าค่า l ที่ได้เนี่ยมันจะมีอยู่3กรณีก็คือกรณีที่1ถ้า l ของเราน้อยกว่า1 เราจะสรุปได้เลยนะคะว่า summation an เราลูกเข้าถ้า l มากกว่า 1, summation an เราลูกออกแต่ถ้า l เป็น1อันนี้สรุปไม่ได้นะ,ะก็ต้องหันไปหาวิธีอื่นในการทดสอบนะคะแล้วแบบอัตราส่วนนี้เหมือนกันไหมนะคะหรือการอัตราส่วนเหมือนกับแบบรากที่ n ไหมก็เหมือนกันคะ่ะเพียงแต่ต่างกันตรงที่การกำหนดค่า l นะคะแต่ข้อสรุปเหมือนกันเลย ถ้าเกิดเป็นการทดสอบแบบรากที่ n นะนะหรือ n root t e s t นะคะ n, ute, test, n แล้วก็ r o o t test นะคะวิธีการก็คือคุณก็กำหนดค่า L ออกมาเป็นลิมิตรากที่ n ของ a n แล้วก็ใส่ n เข้าสู่อนันต์เหมือนกันและพิจารณาค่า L มีทั้งหมด3 3อย่างที่เป็นไม่ได้คือ L น้อยกว่า1นะอนุกรมเราลูกเข้าถ้า L มากกว่า1อนุกรมเราลูกออกแต่ถ้า L เป็น1สรุปไม่ได้จะเห็นว่าข้อสรุปของรากที่ n กับอ,อัตราส่วนนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ตั้ง L ให้มีความแตกต่างกันนะคะะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแต่ละวิธีแล้วกันครูจะนำเสนอการทดสอบแบบอัตราส่วนก่อนนะคะโดยที่โจทย์ทั่วไปของอัตราส่วนก็มักจะมีหน้าตาซีรีส์ที่มีแฟกทอเรียลนะคะเป็นส่วนประกอบบ้างแล้วก็มียกกํำลัง n นะเป็นส่วนประกอบอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะ,ะแต่ถ้าโจทย์ที่เราควรจะใช้รากที่ n นะคะ ก็มักจะมีหน้าตาที่เป็นทั้งหมดยกกำลัง n นนลักษณะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ก็เหมาะที่จะใช้รากที่ n เ,เพราะนั้นอันดับที่1ให้เราดูลักษณะโจทย์ก่อนว่าซีรีส์ของเรามีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะถ้ามาแบบ summation ทั้งหมดกำลัง n น,นี่ควรที่จะไปรากที่ n เ,เลยก็จะจบง่ายกว่านะอนทนนี้เดี๋ยวครูก็แนะนาดูว่าถ้าตัวอย่างหนึ่งอย่างงี้ summation 1ส่วน n แฝกเนี่ยเราควรจะ compare หรือว่าใช้ compare หรือว่าใช้อัตราส่วนหรือว่าใช้รากที่เอ็ดซึ่งวิธีการพิจารณาคืออย่างนี้ถามไหมเราจะไปเปรียบเทียบเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมนะเหมือนตอนแรกที่เราเรียนมาหัวข้อแรกได้ไหมก็ได้แต่เราไม่มีซีรีส์ที่ชัดเจนนะคะว่าเจ้า summation z หนึ่งส่วน n เนี่ยมันเป็นซีรีส์ชนิดอะไรที่เป็นแพทเทิร์นแบบแผลนอกจากเราเปรียบเทียบกับ summation 1หนึ่งส่วน n ทีนี้ summation หนึ่งส่วน n กับ n แฟกอะมันมันสามารถบอกอะไรเราได้ไหมถ้าเรายังใช้วิธีการคอมแพร์เราก็จะพบว่า n แฟกมากกว่า n อยู่แล้วนะคะตั้งแต่ n ตั้งแต่1 2 3ไล่ไปนะคะเพราะว่าตัว n แฟกมันประกอบไปด้วยการคูณกัน n แฟกก็คืออะไร n แฟกก็คือ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณไปเรื่อยๆจนถึง3 2 1 ยกตัวอย่าง3แฟกคืออะไร3แฟกก็คือ3คูณ2คูณ1 4แฟกคืออะไรก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1นี้นะคะหรือจะเขียนว่า4คูณ3แฟกก็ได้นี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นแน่นอนนะคะ4แฟกกับ 4, 4แฟกก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนี้ถ้าเราไปคอมเพลในลักษณะแบบเดิมส่วนกับอ,อาจจะได้พอได้ส่วนกับปุ๊บเราก็รู้ว่าไอ้เจ้า summation 1ส่วน n มันคืออนุกรม p ที่ลู่ออก ทีนี้ตัวใหญ่กว่ารูกออกตัวเล็กกว่ามันตอบไม่ได้นะจึงไม่ใช้วิธีคอมเพลนะคะอ่าโอเคเนาะเหตุผลก็อย่างแรกเลยคือคงจะไม่สามารถไปใช้การเปรียบเทียบแบบเดิมได้ทำให้เราต้องมาเรียนรู้วิธีหรือเทคนิคถัดไปนะคะซึ่งครูก็จะเอาเศษเศษหนึ่งส่วน n n f c t นะคะมาพิจารณาข้างนอกนะคะโดยการดูว่ามันเหมาะที่จะใช้รากที่ n นะหรือเศษส่วนอัตราส่วน จาก summation 1ส่วน n แฝกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ไม่ได้มีทั้งหมดกำบัง N ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะไปถอดรากที่ n แน่นอนนะไม่ควรนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีแบบทั้งก้อนทั้งหมดกำบัง N อ่นอันนั้นควรจะไปนะถอดรากที่ n เลยนะทีนี้เราก็จะมาสมมตินะคะให้ตัวที่อยู่หลัง summation เหมือนเดิมคือเทอมที่ an นะเป็นเทอมที่ n ใดใเราอยากได้เทอมที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ ก็คือตำแหน่ง n มีการเปลี่ยนนะทีนี้มันจะเปลี่ยนยังไงเราก็มาดูหน้าตาของ A ในตำแหน่ง n ใดๆนะคะตัวที่เปลี่ยนคือตัว n นะ,ะตัวที่อยู่ดั้งเดิมคือเศษเศษหนึ่งเนี่ยเหมือนเหมือนเดิมนะ,ะตัวแฟกต์เนี่ยเหมือนเดิมเพราะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งนะคะจากตัวที่ครูไฮไลท์นะ,ะเป็น n บวกหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น n ก็จะกลายเป็น n บวกหนึ่งในทันทีนะคะ,ะ,คะเราก็ต้องตามด้วยอะไร factorial นะ,ะตามตามที่อยู่ใน กล่องสี่เหลี่ยมนะสีแดงนะควรจะไปอย่างนี้ด้วยกันนะฮะอย่าลืมว่าเราไฮไลท์ n นะ,ะถ้าเปลี่ยน n เป็น n บวกหนึ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้หมดนะคะคือ n บวกหนึ่งทั้งหมดแฟกทอเรียลนะคะแล้วระวัง n บวกหนึ่งทั้งหมดแฟกจะไม่เท่ากับ n 1, แฟกบวกหนึ่งแฟกเชียงนะอันนี้ไม่เท่ากันไม่เชื่อเราก็ลองใส่ n เป็นเลข3ามอย่างนี้3บวกหนึ่งแฟกเท่ากันกับ3 1, แฟกบวกหนึ่งแฟกไหม เราก็พบว่า3บก1เนี่ยมันต้องทำการบวกก่อนถึงจะเป็น4แฟก4แฟกก็ไม่เท่ากับ3แฟกบวก1แฟกนะคะเพราะว่า,าซ้ายมือคือ4คูณ3คูณ2คูณ1แต่ไอ้เจ้าขวามือมันได้แค่3คูณ2คูณ1แล้วบวกแค่1เพราะฉะนั้นยังไง2สิ่งนี้ก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะต้องระมัดระวังเรื่องการใส่เครื่องหมายนะคะเท่าไม่เท่าดีๆนะ,ะถ้ามีแฟกทอเรียลมาอยู่ในตัวโจทย์เราให้ระมัดระวังด้วยนะ วันั้นอันดับที่1คือกําหนด an ให้ถูกต้องอันดับที่2คือระบุ a ที่ตําแหน่ง n บวกหให้ถูกนะ,ะตามที่เราใส่กรอบกล่องสี่เหลีย่ยมนะคะ,ะเมื่อได้หนึ่ 1, กับ2แล้วก็คือ an และ a ตําแหน่ง n บวกหแล้วนะคะเราก็มาพิจารณาแอก็คือใส่ลิมิตให้กับ a ตําแหน่งที่มากกว่านะ,ค,ะคือ a ตําแหน่ง n บวกหหารด้วย a ตําแหน่ง n เลย เพราะนั้นเราก็จะใส่คำว่าลิมิตไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราแทน n เข้าสู่อนันต์นนะถึงจะจบะในส่วนที่เป็นตัวเศษนะคะเราจะระบุเป็นเศษ1ส่วน n บวก1ทั้งหมดแฝกนะคะส่วนข้างล่างที่เป็นส่วนนะคะก็จะระบุเป็น an ซึ่งในที่นี้ก็คือเศษ1ส่วน n แฝกทีนี้เราก็จะมาเจอการหารซ้อนกันนะคะทั้งหมด2 2ครั้งนะะ้ะก็คือหารทั้งบน เป็นเศษส่วนข้างล่างก็เป็นเศษส่วนก็จําเป็นนะคะต้องปรับรูปโดยการเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนจ้ะนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรที่มันตัดทอนกันได้นะซึ่งในที่นี้นะคะ n แกจะมีค่าที่น้อยกว่า n บวกหนึ่งแกอยู่แล้วถูกไหมตอนนี้เอ๊แล้วมันจะเท่ากับเท่าไหร่ละประเด็นนะกะ็ครูจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขแล้วกัน ถ้า n คุณเป็น4แฟกข้างล่างคุณก็จะเป็น5แฟกเห็นไคะคราวนี้4แฟกคืออะไร4 3 2 1แล้ว5แฟกคุณคืออะไรก็5 4 3 2 1 2> เพราะนั้นตัวที่มัน delete หรือตัดทอนกันก็คือตั้งแต่4แฟกเป็นต้นไปนะคะมันก็จะเหลือแค่เลข5มันก็เหมือนกันกันกบทำนองเดียวกันกับ n แฟกกับ n บวก1ทั้งหมดแฟกนั่นเองนะคะแสดงว่า การเขียนอย่างงี้นะคะอ่ถ้าเขียนให้ถูกหลักการครูก็จะให้เราเขียนอย่างนี้นะ n แ c ตัวสีแดงข้างบนใส่ไปตัวสีแดงข้างบนหารด้วยตัวสีน้ําเงินข้างล่างนะตัวสีน้ําเงินก็คืออะไร n บวกหทั้งหมด factorial สามารถเปลี่ยนนะคะเหมือนเราเขียน5 f a แฟกในรูปของอะไร5คูณด้วย4 Fa แฟกก็ได้ใช่ไหมเพื่อให้ข้างหลังมันไปตัดทอนกันอย่างเ็นได้ชัดนะคะ ดังนั้นครูจะเขียน n บวก1แฝกด้วย n บวก1คูณ n แฝกเนี่ยเมื่อให้ข้างหลังมันไปเจอกันนะคะเพราะนั้น n แฝกสีแดงก็เลยตัดทอนกันอย่างเห็นได้ชัดกว่าอ่ก็ตัดทอนไปเหนือนะคะลิมิต n เข้าสู่อน,นั้นเศษ1ส่วน n บวก1อันนี้ไม่มีแฟกแล้วนะคะเพราะว่า n แฝกมันไปจัดการตัดทอนกันแล้วเรียบร้อย จากนั้นนะคะพิจารณาลิมิต n เข้าสู่อน,นันต์ก็จะพบว่าข้างบนคือ1ข้างล่างมากนะ,ะมีค่ามากไปเรื่อยๆดังนั้น1ห,หารด้วยมากๆก็จะมีค่าเป็น0ในทันทีใช่ไหมคะลิมิตตัวนี้เป็น0ถ้า L เป็น0มีค่าเป็นไงน้อยกว่า1เพราะนั้น SUM ม,มีชั้น1ส่วน n แฟกของเราก็เป็นอนุกรมรูเข้าก็จบวิธีการตรวจสอบนะ เราเช็คมันได้แค่ว่ามันลูกเข้าคือมันมีผลรวมแต่เราไม่สามารถไปหาผลรวมนั้นได้เพราะวิธีการไปหาผลรวมนั้นจะต้องใช้เทคนิคอะไรอีกมากมายนะคะเราแค่พิจารณาว่าโอเคอนุกรมนี้ลูกเข้านะอนุกรมนี้ลูกออกนะ,ะถ้าลูกออกจะไม่ไปหาผลรวมนะแต่ถ้าลูกเข้ามีโอกาสไปหาได้นะอะไรแค่นี้นะคะ,อ,ะอันนี้คือตัวอย่างที่1น,นะคะของอ,อัตราส่วน ะคราวนี้ก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นตัวอย่างหมายเลข4ละกันนะคะท,ที่อยากยกตัวอย่างบางตัวอย่างเพราะอะไรเพราะว่าจะทําให้เราเห็นภาพชัดว่าถ้าเราเจอแบบที่มันแตกต่างจาก n แฝกล่ะเช่นเราไปเจอ2 n ทั้งหมดแฝกเนี่ยเราหาเทอมที่ n ได้นะแต่เทอมที่ n บวกหนึ่งเนี่ยอาจจะอาจจะต้องดูดูให้ดีว่าอย่าไปเข้าใจผิดนะคะเพราะนั้น ครูจะยกตัวอย่างที่4อีกสักตัวอย่างหนึ่งล้กันเนาะข้างบนเป็น 2n ทั้งหมดแฝกส่วน4ีกลังเอนนะคะอ่ะอีกสักตัวอย่างนะก็พิจารณา 2n ทั้งหมดแฝกหาร4กนะ่กลัง n อ็ะทีนี้อันดับที่1ก็เหมือนเดิมค่ะครูจะกำหนดให้ a n คืออะไรก็คือ 2n ทั้งหมดแฝกส่วน4ีกำลัง n ไฮไลท์สีให้กับตำแหน่งตัวแปร N อเราจะเจอ3 3สาตำแหน่งนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเราเขียน A อในกล่องสี่เหลี่ยมเป็น N ก็จะได้เป็นอะไรวงเล็บ2คูณกล่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดแฝดหารหารด้วย4ยกกำลังกล่องสี่เหลี่ยมนะคะทีนี้ถ้ากล่องสี่เหลี่ยมเรามีหน้าตาเป็นอะไรส เปลี่ยนจาก n เป็น n บวก1เพราะนั้นตำแหน่งของ2ยังเหมือนที่เดิมนะ,ะตัวที่เราจะต้องใส่กลายเป็น n บวก1แล้วทีนี้แฟกมันจะรอข้างนอกนะะส่วน c ก็เหมือนกันอันนี้ n บวก1ก็ไปแทนที่ในกล่อง4เหลี่ยมนะคะระหว่างตัวนี้อันนี้มาแบบยกทีมนะคะก็คือ2ต้องเอาไปคูณทั้ง n บวก1ก่อนนะคะ,นะคะล้วค่อยไป Factorial นะคะดูตรงนี้นะดูจากข้างล่างที่เป็นกรอบ วิธีพิจารณาถ้าได้ตัว a ตำแหน่ง n บนก1ถูกแน่นอนคุณก็จะไปตัดทอนได้ถูกต้องนะ,ะแต่ถ้าเราไปกำหนด a n บวก1ผิดปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ delete กันไปหาลิมิตอาจจะผิดก็ได้นะคะทีนี้ครูจะทำให้เจ้า a ที่ตำแหน่ง n บนก1ให้มันไม่ซับซ้อนไปกว่านี้ก็คือให้มันดูรูปร่างง่ายกว่าเดิมนะคะก็จะได้นะฮะหน้าตานี้เนาะก็จะกลายเป็นนะ,ะก็จะไปถูก ดึงเข้าไปคูณ n ได้เป็น2คูณเแล้วยังไม่พอนะคะต้องไปบวกกับ2คูณหแล้วค่อยทั้งหมด f a c t o r รียลอย่างนี้อ่าอย่างนี้ก็จะถูกต้องที่สุดนะสมบูรณ์ละแล้วเดี๋ยวเราจะมากำหนดค่า L พร้อมกันนะคะจาก L ก็คืออะไรลิมิต N เข้าสู่อนันต์ A ที่ตำแหน่ง N บวก1หาร A ที่ตำแหน่ง N ดังนั้นนะคะ ครูก็จะเอาค่า a ที่ตำแนง n บวกหน่งครูก็คือได้มาเมื่อกี้2 n บวก2ทั้งหมดหาร4กำลัง n บวกห่งมีการหารซ้อนอีกแล้วนะคะก็เพื่อความรวดเร็วแล้วกันเนาะเราก็จะเปลี่ยนตัวหารซ้อนนะคะเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนของ a n เลยนะคะตัวนี้ครูจะกลับเศษเป็นส่วนเลยนะ อันนั้นมันก็จะกลายเป็น c n เป็นตัวโูลนะคะ2 n ทั้งหมดแฟกจะเป็นตัวหารนะทีนี้ก็ทำให้มันเป็นเทอมที่ง่ายลงนะคะตัดทอนไขได้บ้างนะ,ะเช่น4กับ,บ n เจอ4กับ,บ n ข้างล่างนี่มันก็จะเป็นอะไรเหลือ4กับ n หนอยู่ข้างล่างเทอม1นะคะอ่ะพิจารณา2 n ทั้งหมดแฟกกับ2 n บวก2ทั้งหมดแฟกก่อนอ่ะนี้จะขอมาทดนิดหนึ่ง จาก 2n นะคะบวก2อ่าครูขอใส่ไว้ทางด้านขวามือแล้วกัน 2n บวก2ทั้งหมด f a ก t อ r รียมันคืออะไรมันก็คือเอา 2n บวก2คูณด้วยตัวที่ลดลงไปน้อยกว่ามัน1ก็คือจากบวก2เหลือบวก1นะอ่าลดลงไปอีก1ก็คือ 2n ทั้งหมด f a c t o r รียนี่เพราะว่าถัดจาก 2n บวก1ที่น้อยกว่า1 ตำแหน่งก็คือ2 n นะก็คือน้อยกว่า1ก็คือ2 n เพราะนั้นเจ้า2 n บวก2ทั้งหมดแฟกจึงสามารถกระจายเป็นได้3เทอมนี้นะคะเราอาจจะเขียนไปเลยก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้มันไปอยู่ตรงทดเราก็เขียนมันไปเลยแล้วกันเพราะนั้นครูก็จะกระจาย2อ n บวก2คูณลงไปเรื่อยๆนะคะ2 n จากบวก2เหลือบวก1จากบวก1ก็คือไม่มีให้บวกแล้วก็ค่อยลง factorial ส่วนตัวสีน้ำเงินก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าตาเขานะะก็จะเป็น2 n ทั้งหมด factorial เหมือนเดิม2เทอมนี้เจอหน้าตาเดียวกันหายกันไปแล้วเนหะ็นมะมันจะไปตัดถอนมันก็จะเหลือแค่ลิมิตของข้างบนที่มี n คูณกัน2 n นะ2 n คูณกัน2ครั้งลิมิตตัวนี้นะคะถ้าไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องเข้าไปคูณก็ได้สังเกตได้เลยว่าดีกร e n ะะเจอกันแล้วเรียบร้อยเป็น N กํบบาลังสในขณะที่ตัวส่วนนะะตัวส่วนเป็นแค่ค่าของที่4เพราะฉะนั้นข้างบนนะะมีค่ามากมากจนไล่ตามไม่ทันง่ายๆคือข้างบนมากแต่ข้างล่างน้อยนะคะถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเราก็จะตอบอะไรคะเราก็จะตอบอลิมิตของก้อนข้างบนนะคะเป็น 2N เะะอนเป็นทั้งหมด 2N บวก2ไม่ต้องไปคูณก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเราก็ตอบได้เลยหารด้วยเลข4ตัวนี้นะคะจะตอบเป็นอนันต์นะเพราะว่า L เรา L เราเป็นค่าอนันต์อยู่แล้วเนื่องจาก n เข้าสู่อนันต์แล้วก็ดีกรีบนนั้นมากกว่าดีกรีของตัวล่างนะคะถ้า L เป็นอนันต์ก็แสดงว่า L เรามากกว่า1เมื่อ L มากกว่า1สรุปอนุกรมของเราก็เป็นไงคะก็ลูออกทันทีอ้าวจบ ก็ไม่ต้องไปหาผลรวมเลยนะคะ,ะตามโจทย์เพราะฉนั้นข้อที่4ที่ฝากก็คือการพิจารณา a ตำแหน่ง n บวกหนั้นสำคัญนะคะหากเราพิจารณาโดยไม่ถี่ถ้วนปุ๊บเราก็ต้องทำให้อะไรค่าที่เราควรจะเป็นอย่างเงี้ยอ,อย่างเช่นการใส่ตำแหน่งนะคะบางคนใส่ไม่ถูกไม่คูณเข้าไม่อะไรก็จะไปเข้าใจผิดนะคะเป็นแค่2 n บวก1 แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรแฟกก็จะงงตัวเองนะคะเพราะนั้นให้เรามาระวังด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะคะครูจะนำเสนอตัวอย่างการทดสอบโดยใช้รากที่เอ็นะคะ